ฟัง sound เพลงแบบนี้ก็รู้เลยว่างานนี้มาตามเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงทางเลือกของนายแม็ค เอ เอฟ หก อย่างแน่นอน ซึ่งเพลงทางเลือกนี้ก็ได้หนุ่มชัดเซเว่นซีนมาเป็นโปรดิวเซอร์ดูแล sound ดนตรีเก๋ๆแบบนี้ให้ และสำหรับการถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้ ทางทีมงานของเราก็ยกกองกันมาตากแดดตากลมเข็นรถยนต์ควันท่วมกันที่ทุ่งหญ้าสวยๆแถวบางนา แต่เรื่องราวการถ่ายทำจะเป็นยังไงเราไปแอบดูกันดีกว่าค่ะ
ฉันพยายามทำทุกๆอย่าง ฉันพยายามให้เรานั้นไปด้วยกันให้ไหว
แต่ต้องเล่นยาวเลย
อย่างนี้พี่จะเก็บเสียงด้วยเลย
ไม่ยังไม่เก็บเสียง มันดังเดิงปล่อยมันไป แม็ก แม็ก เอาแม็กด้วยแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไหนโฟมเข้าขอดูแสงหน้าหน่อย ด่วนเลย
รู้ว่าเก่ง
งานนี้ทั้งนายแม็กและน้องเมย์นางเอกของเรื่องก็ต้องทนแดด ทนดำ ทนร้อนกันสักหน่อย ไอ้ร้อนน่ะไม่เท่าไหร่เจว่า แต่ร้อนแล้วยังต้องมาเข็นรถเสียๆเนี่ยสิมันแย่ยิ่งกว่า แต่น้องของเราก็ไม่บ่นสักคำผู้กำกับสั่งมาก็จัดไป อุ้ยเอาพวกเราปรบมือให้หน่อย
ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ
นอนนอน